ครับ มาดูมะริดที่ปลูกใหม่ๆหน่อย ปลูกเดือนสิงหาเนี่ย เริ่มออกแล้วเพิ่งลงได้ไม่กี่วัน ยัง ยังไม่ถึงอาทิตย์ ก็ปลูกอยู่ในสวนยางพารา ที่มันเป็นบ่อเก่าที่เลี้ยงตะภาพน้ำเนาะ เนี่ยเดี๋ยวฟันออกให้หมด ยังฟันออกไม่หมด ปลูกไปเรื่อยๆ พอลงดิน เดือนสิงหาได้ลงดินได้ไม่กี่วัน ออกใบเลย เร็วมาก อืม เริ่มแทงเป็นบางต้นแล้ว ออกมา เริ่มออก พอเริ่มลงดินก็ออกยอดเลย เร็วมาก ต้นเล็กๆก็เร็วอยู่ เวลาเขาลงดินปุ๊บ มันคงมีอาหารเนาะเนาะ อาหารได้กินอยู่ ได้เร็วมากเลย เร็วมาก เร็วมาก เนี่ยออก ก็ต้องดูแลนิดนึง เรื่องใบ ก็จะทำยังไงดีเนาะ ใช้น้ำส้มฟันไม้ได้ไหมเนาะ น่าจะได้ กันแมลงนิดนึง น้ำส้มฟันไม้ หรือว่าน้ำหมักพวกอะไรที่ป้องกันแมลง ตรงนี้โดนแดดดี เพราะเป็นช่องพอดี แดดมันลง มีบางต้นใบไม่สวยนิดนึง ตอนเล็กๆ เปลือกมันไม่แตกเนาะ ต้องช่วยมัน แล้วก็ใบใบเลี้ยงมันก็เสีย ตอนนี้เริ่มดีแล้ว แตกออกมาแล้ว แตกมา ก็ยังไม่หมดทุกต้นเนาะ ก็ยังพอแตกเรื่อย แตกมาเรื่อย ช่วงนี้แดดส่องถึง ถึงจะอยู่ มียางอยู่หน่อยปลูก เดี๋ยวไงก็ค่อยตัดยางออกอีกครั้งหนึ่ง มีคุมมั่งอะไรมั่ง ก็ยางก็ยังพอ พอกรีดได้มั่ง เอาไว้ก่อน เดี๋ยวพอเริ่มโตอีกนิด ดูนิดว่าขนาดไหน เดี๋ยวกะตัดสินใจอีกที ค่อยเอายางพาราออก ลงดินแล้วโตไว พอเริ่มนั่นก็เอามาลงดินเลย พอใบเลี้ยง พอใบเลี้ยงเริ่มแก่ ใบเลี้ยงเริ่มแก่ก็ลงดินเลย โตไว เออออกยอดออกอะไร ก็ดูแลเรื่องใบนิด ไม่แมลงมันกิน ก็คอยดูแลหน่อย